สวัสดีค่ะ ดวงตากสินนะคะ คาเลนบานาน่ากล้วยอบคิดต่าง หวานน้อยแค่ไหนคุณเลือกได้ เป็นสินค้าที่ยื่นจดอนุสิทธิบัตรเมื่อ เก้า กรกฎาคม หกสี่ นะคะ เป็นสิทธิบัตรกระบวนการ ในท่ามกลางกล้วยอบมากมายนะคะ มีหลายยี่ห้อเลย ปรากฏว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะใช้กล้วยสุกจัดหรือกล้วยระยะที่เจ็ดเนี่ยมาทำพอยของคนที่ไม่กินกล้วยตากแบบนั้นก็คือว่าหวานแสบคอเหนียวติดมือแข็งดำแฉะ รวมถึงคนรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่ากินกล้วยอบแล้วมันรู้สึกมันไม่เท่ เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ควบควบคุมหรือเลือกระดับความหวานได้ แล้วก็นวัตกรรมกระบวนการอบ โดยตั้งแต่การคัดเลือกกล้วยในระยะการสุกที่ไม่สุกจัด คนอื่นใช้ระยะ เจ็ด เราใช้ สี่ ห้า หก เอามาผ่านกระบวนการผ่าอบรีดแบนและบรรจุสุญญากาศนะคะสอบตลาดขายไปใน Shopee ก็ปรากฏว่า เห็นว่าช่องทางนี้มันขายได้ ก็นำไปประกวดนะคะ ได้มา สาม รางวัลจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จากทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็จากอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ณ วันนี้เรากำลังเริ่มทำมาตรฐานกำลังยื่นเพื่อจะขอ จี เอ็ม พี โรงเรือน แล้วก็ขอมาตรฐาน อย.สินค้า แล้วก็เราคาดหวังว่าในโครงการของ Test Market Scaling Up อะค่ะ เราจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็ เราจะได้ทำมาตรฐานฮาลาลมาตรฐาน จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี หรือ ไอ เอส โอ ต่อไปนะคะ เพราะว่าเราเห็นโอกาสทางการตลาด เหมือนที่กระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่าสินค้า snack เพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นโอกาสที่เติบโตต่อเนื่องทั้งตลาดไทยและตลาดต่างประเทศนะคะ มี รายงานข่าวว่ามูลค่าทางการตลาดของตลาดโลกเนี่ยสินค้าสุขภาพอยู่ที่ สามแสน สามแสนกว่าเหรียญเลยนะคะ เติบโตที่จีนฮ่องกง บราซิล อินเดีย ชิลี แล้วก็ ยู เอ อี นะคะ แม้แต่ตลาดไทยเนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพ มูลค่าเป็น หนึ่งแสนล้านบาท อันนี้คือภาพที่เรา mock up ด้วย เอ ไอ นะคะ เราต้องการ test market ในการ scaling up ทั้งกลยุทธ์ในการตลาดและการประชาสัมพันธ์ การออกบูธทั้งในและต่างประเทศ การทำ พี อาร์ กับ Influencer การทำ Content Marketing ในการเล่าเรื่องที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ และก็กระบวนการในการพัฒนานวัตกรรม ถ้าสังเกตดูเราจะมีสินค้าอยู่หลากหลาย product ของกล้วยนะคะ เรานำกล้วยอบเนี่ยไป ประกวด ไอ พี Mart ก็ได้ เป็น สิบ สินค้าสุดท้ายที่ได้อยู่ใน ไอ พี Mart ของปีที่แล้วนะคะ เราได้รับการคำแนะนำจากไวไวโปกรมทรัพย์สินทางปัญญาโลกถึงกลยุทธ์ที่เราจะใช้กับ ไอ พี เรามี ไอ พี ที่เราจดลิขสิทธิ์ จดโลโก้ trademark จดอนุสิทธิบัตร แล้วก็เราเคยได้รับรางวัลแผนธุรกิจยอดเยี่ยมของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เพราะเราโฟกัสชัดค่ะว่าเป็นสินค้าที่เหมาะกับผู้ที่มีข้อจำกัดทางการได้รับปริมาณน้ำตาลหรือสารอาหาร แล้วก็กลยุทธ์ทางทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เรานำมาผลิตภัณฑ์เป็นกล้วยอบมีไซรัปเป็นน้ำสลัด gummy แล้วก็พัฒนาเป็นไอศครีมกล้วย ทุกอย่างมี prototype แล้วก็เป็น product line ที่ต้องพัฒนา ผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่อไป โอกาสทางการตลาด บี ทู บี บี ทู ซี หรือว่า license ตัวโมเดลธุรกิจแม้ว่าเป็นศูนย์เรียนรู้กระบวนโมเดลของที่มันต้องสมดุลกันระหว่าง profit planet people ไม่ว่าจะเป็น ตอบโจทย์เรื่องนวัตกรรม ตอบโจทย์ด้วยสิ่งแวดล้อมที่เราดีไซน์ด้วย Circular Economy ตอบโจทย์ด้วย People เพราะเราเป็นองค์กร Social Enterprise แล้วเราก็ตอบโจทย์ เอส ดี จี ไม่ต่ำกว่า ห้า ข้อนะคะ ตั้งแต่ เอส ดี จี ข้อ สอง ที่เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตอบโจทย์ข้อ สาม คือเรื่องสุขภาพ ตอบโจทย์ข้อ ห้า เรื่องความเท่าเทียมทางเพศ เพราะเรามีเครือข่ายที่เป็นเกษตรกรผู้หญิง จนได้รับรางวัลจาก ยู เอ็น ดี พี มาแล้วนะคะ เราตอบโจทย์เรื่องการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม climate control และที่สำคัญเนี่ยเราทำงานด้วยความร่วมมือ เราตอบโจทย์ เอส ดี จี เรื่อง partnership ค่ะ ทีมของเราอะค่ะเป็นเป็นทั้ง เอส อี เป็นทั้ง สตาร์ทอัพ ที่ทางการแพทย์โดยนำทีมด้วยบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ อย่างมากก็จะเป็น ทันตแพทย์ แล้วก็มีน้องนักกำหนดอาหาร มีเชื่อมโยงกับเกษตรกร ในหลายพื้นที่ของประเทศ เชื่อมโยงกับ งานสตาร์ทอัพที่เราทำเรื่อง เอ ไอ Personalized Food ซึ่งเรามีอาจารย์ Data Science เรามี ที่ปรึกษาหรือทีมนักวิจัยที่เป็น Food Scientist ที่ช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่ทำงานร่วมกันมานานนะคะ ก็มุมมองของเราเนี่ยเราพัฒนาตั้งแต่เกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอาหารที่ปลอดภัย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันคือคือความยั่งยืนของโลกใบนี้ของทุกคนเนี่ยนะคะ เราก็เลยอยากได้รับแรงสนับสนุนจาก TED Market Scaling Up ในการที่ช่วยพัฒนาโมเดลนี้ ช่วยชี้แนะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังหนุนในการทำให้เกิดความยั่งยืนทางด้านสุขภาพ ตั้งแต่เกษตรกร ผู้แปรรูปอาหารไปจนถึงผู้ป่วยหรือผู้ที่มีข้อจำกัดทางด้านอาหารสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีเครือข่ายที่อาหารที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนผู้ป่วย หรือทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ